สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยครับผมช่างบิ๊กแห่งสถานีเฟิร์สการยางครับวันนี้พามาชมกับเจ้าอันผ่านครับ มาด้วยอาการเสียงลูกปืนล้อหอนครับด้านหน้าซ้ายครับ ด้านหน้าซ้ายพอถอดออกมาแล้ว <laughs> นี่ฮะอันนี้ดุมหน้าซ้ายครับถอดออกมาเรียบร้อยครับ เนี่ยฮะ มันไม่ดังนะครับนี่ ลูกค้าเขาบอกว่ามันดังมันดังลูกปืนแตกแน่นอนครับฝั่งซ้ายเราก็บอกมันไม่ดังนะครับนี่ฝั่งซ้าย พอเราก็เลย ทำการ เดี๋ยวถอดฝั่งขวาเช็คหน่อย ให้มันแน่ใจไปเลยครับก็อันนี้ด้านขวาครับทำการ ถอดออกมาแล้วเรียบร้อยครับ นี่ฮะฝั่งขวาบ่ดังเลยครับแต่ขี่เวลาขี่ดังอยู่ฝั่งซ้ายครับ แต่ว่าพอมาดูฝั่งขวาครับนี่ฮะถอดออกมาแล้ว นี่ฮะ ดีนะฮะ สรุป ลูกปืนล้อฝั่งขวาแตกนะครับคันนี้ไม่ใช่ฝั่งซ้ายครับ ก็เพื่อความมั่นใจครับผมรื้อสองฝั่งเลยครับเพราะว่าถอดหมุนฝั่งนู้นแล้วมันไม่ใช่ฝั่งซ้ายแตกครับสุดท้ายมาแตกอยู่ฝั่งขวานะครับคันนี้ ก็เดี๋ยว เปลี่ยนลูกปืนใหม่ครับฝั่งขวาฝั่งซ้ายก็ประกอบคืนเหมือนเดิมครับเพราะว่าลูกปืนยังใช้งานได้ไม่ไปเสียครับก็อันนี้เซฟไปอีกหนึ่งคันครับไม่ต้องไปเปลี่ยนสองฝั่งครับก็ฝากมาอีกหนึ่งคัน สำหรับเจ้าอาผาดครับลูกปืนล้อดังหอน ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ